สวัสดีครับ สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกคนทุกท่านนะครับ ทีมชาติไทยวอร์มร่างกายนะครับฟื้นฟูร่างกายก่อนเจอกับฟิลิปปินส์วันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้นะครับ ทีมชาติไทยลงสระว่ายน้ำฟื้นฟูร่างกายครับ เตรียมลุยศึกนัดที่สามนะครับ เจอฟิลิปปินส์นะครับ การลงสระว่ายน้ำก็เพราะฟื้นฟูร่างกายนะครับ หลังถล่มเมียนมามานะครับ สี่ประตูต่อศูนย์นะครับ ในนัดล่าสุดนะครับ นักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับได้รับโอกาสลงสนามในเกมชิงแชมป์อาเซียนนะครับ นัดที่สองที่ชนะเมียนมานะครับลงสระว่ายน้ำในโรงแรมนะครับเกรนเมอร์เคียนนะครับเพื่อฟื้นฟูร่างกาย และเตรียมสำหรับแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบ รอบแบ่งกลุ่มนัดต่อไปที่จะเจอฟิลิปปินส์นะครับสถานการณ์ปัจจุบันครับทัพช้างศึกมี หก คะแนนเต็มนะครับจากการชนะติมอร์เลสเต้ สองศูนย์ และก็ชนะเมียนมา สี่ประตูศูนย์ครับพร้อมเป็นจ่าฝูงครับด้วยการมีประตูได้เสียดีกว่าสิงคโปร์ครับที่มี หก แต้มเท่ากันนะครับสำหรับโปรแกรม เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับของทีมชาติไทยนะครับมีดังนี้นะครับ สิบสี่ ธันวาคมครับพบฟิลิปปินส์นะครับเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็ สิบแปด ธันวาคมครับพบสิงคโปร์นะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับอย่าลืมอย่าพลาดฝากติดตามทีมชาติไทยด้วยครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ